สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Falcon and the Winter Soldier กันต่อนั่นเองครับในตอนนี้เรื่องราวของเราเนี่ยมันก็ได้ฉายมาทั้งหมด 4 ตอนแล้วนะครับผมทั้งหมดเนี่ยจะมี 6 ตอนนะครับซึ่งในวันนี้เองเราก็มีข่าวสำคัญนะครับผมเกี่ยวกับตอนหน้าที่จะมาถึงซึ่งก็คือตอนที่ 5 ครับซึ่งเรียกได้ว่าตอนที่ 4 เนี่ยหากใครดูมาแล้วนะ ก็จะรู้เลยครับว่าแบบโอ้โหมันพีคมากๆเลยนะครับผมมันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับแต่ในตอนที่ 5 เนี่ยก็น่าจะเข้มข้นและพีคยิ่งกว่านะครับผมและในตอนนี้เองเนี่ยก็ได้มีข่าวออกมาเรียกน้ำจิ้มเรานะครับผมจาก Slash Film นะครับที่รายงานออกมานะครับผมว่าใน Falcon Winter Soldier ตอนที่ 5 เนี่ยนะครับผมมันจะแบบว่าพีคสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งนะครับผมที่จะโผล่มาในเรื่องนี้นะครับแต่ตัวละครนี้เนี่ยนะครับผมไม่ใช่ตัวละครที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับผมไม่เคยปรากฏตัวออกมาใน MCU 2 นะครับผมเป็นตัวละครที่มาจาก comic นะครับและ 3 นะครับผมเป็นตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับเป็นนักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับผมและ 4 นะครับผมเป็นตัวละครที่น่าจะได้มาในตอนนี้แล้วอะจะได้ไปมีบทต่อไปใน MCU ได้ไปโลดแล่นต่อนั่นเองนะครับผมโดยพอพูดมาอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนก็ตีความกันไปมากมายเลยนะครับผมบางคนแบบโอ้โหลืมคิดไปอะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่ตัวที่เคยปรากฏออกมาใน MCU ถูกปะทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็น Black Panther มาหรือเปล่าเพราะว่าบทมันไปวากันดาแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนแหละก็มีคนเดากันต่างๆนานามากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Black Panther Iron Man กลับมาแบบเป็น AI หรือเปล่าเพราะอ่านนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่เป็นตัวละครที่ไม่เคยปรากฏก็อาจจะเป็น AI ของโทนี่ได้ไงอันนี้ก็ไม่นับว่าเป็นตัวละครที่เคยออกมาเพราะเคยออกมาเป็นโทนี่เวอร์ชันมีเนื้อหนังอันนี้เป็นโทนี่อีกเวอร์ชันหนึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอย่างเงี้ยไม่นับไม่นับอาจจะเป็นโทนี่ได้แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยจะเป็น Daredevil หรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครแบบแปลกๆต่างๆนานามากมายมหาศาลนะครับเดากันไปทั่วเลยนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการออกมานะครับผม confirm กันอีกทีนึงนะครับว่าไอตัวละครพิเศษนะครับผมที่จะออกมาเนี่ยนะครับผมจะเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ Black Panther อย่างแน่นอนเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นการดับฝันมาเวลไปส่วนหนึ่งก็แล้วกันครับแต่ต่อจากนั้นเองก็ยังมีคนเดากันไปต่อเยอะนะครับผมโดยมีคำพูดออกมาเพิ่มต่อว่าเฮ้ยไอตัวละครนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ Black Panther นะแต่จะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีพลังเยอะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะติดดินก็มีการคิดไปถึงตัวละครนี้เลยเฮ้ยมีตัวเดียวที่แข็งแกร่งแล้วดูแบบเป็นตัวละครยังไงก็ได้สายลุยๆแล้วเพิ่งมาอยู่ในจักรวาล MCU เลยหลายๆคนคาดเดาเอาไว้ครับว่าจะเป็นวูลฟเวอรีนนะครับผมหรือบางคนก็คาดเดาเอาไว้ว่าจะเป็นเนมอร์นะครับอันนี้ไม่ติดดินครับติดน้ำไปแต่ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นขนาดไหนกันอ่ะตอนนี้เรารู้แล้วเป็นตัวละครที่ไม่เคยปรากฏเป็นนักแสดงที่น่าคุ้นเคยถูกปะมีตัวละครนี้อยู่ใน comic นะครับผมแล้วก็ น่าจะได้ไปต่อด้วยครับ เพราะฉะนั้นวูล์ฟเวอรีนเองมีโอกาสไหมถ้าเข้าเกณฑ์ตามนี้นะครับผมวูล์ฟเวอรีนค่อนข้างจะมีโอกาสสูงเลยครับเนมอร์มีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะครับผมหรือจะเป็นตัวละครจากแบบแนวซีรีส์ Captain America เองเนี่ยก็มีโอกาสครับจะเป็นตัวละครจากทีม Dark Avenger ของ Thunderbolt เองเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับผมก็แบบว่าอารมณ์แบบตัวของเซนทรีโผล่มาอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะแต่มีจุดหนึ่งนะครับแม้ว่าเราจะเดาไม่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ข้อที่เราบอกมามันมีครบหมดได้หลายๆตัวถูกปะแต่มีคำพูดหนึ่งทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าการปรากฏตัวของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะทำให้คนดูน้ำตาไหลได้เลยนะครับผมก็ยิ่งมโนไปไกลใหญ่เลยคือมึงต้องเป็นตัวละครอะไรวะที่แบบว่าโอ้โหโผล่มาเราจะดีใจกันแบบน้ำหูน้ำตาไหลอะแบบโอ้มึงโคตรเจ๋งมึงโคตรดีหรือแบบเชี่ยมึงโคตรเศร้าเลยโอ้โหดีใจมากอะไรแบบเนี้ยมันจะมีได้กี่อารมณ์กันเชียวที่ทำให้คนเราแม่งน้ำตาไหลได้อะถูกปะก็เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับผมในตัวละครนี้ซึ่งมาคลิปนี้เนี่ยเราแค่มาบอกมายั่วท่านผู้ชมเหมือนที่ในข่าวเนี่ยเขายั่วกันมาเฉยๆครับคือเราเองก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวละครอะไรก็คงต้องรอฟังพร้อมกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับตัวเองเราเนี่ยก็ได้แต่เดาไปพร้อมกันแค่มาแจ้งข่าวเฉยๆนะครับและยังไงนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับข่าวอัปเดตทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เรานำมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกคนฟังกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับผมรอฟังได้เลยช่วงนี้นะครับผม Comic World อาจจะลงถี่มากๆแต่ในเดือนหน้าเนี่ยก็อาจจะลงน้อยลงหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยไม่มีซีรีส์แล้วนะครับซีรีส์จะมาอีกทีหนึ่งก็ไปเดือนมิถุนาเลยครับผมก็คือเหมือนเป็นเดือนพักไปก็แล้วกันครับอาจจะมีรวมคลิปหรือพูดถึงข่าวสารอะไรมาบ้างแต่คงไม่ได้ลงแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่ง2คลิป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 เหมือนในเดือนเมษาแล้วเมษานี้เนี่ยเรียกได้ว่าเดี๋ยวรอดูเลยน่าจะ2คลิปเกือบทุกวันนะครับผมเพราะว่าโอ้โหเรื่องราวมันเยอะจริงๆเรื่องราวมันมีให้พูดเยอะมากๆนะครับผมแบบตอนนี้ก็ยังมีคลิปแบบสต็อกตุนที่ต้องทำไว้อะแบบหัวข้อที่จดไว้ว่าจะทำอ่ะอีกแบบเป็น 20-30 อันนะแต่ยังไม่ได้มีเวลามาทำก็เหมือนทำได้วันละ2คลิป2คลิป2คลิปก็เดี๋ยวจะค่อยๆเร่งทำมาครับคลิปยาวๆเดี๋ยวจะเริ่มมาในตอนหลังๆนะยังไงเนี่ยเป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ